กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดนิ้วบายศรีเล่นลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็น สิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็เป็นแล้ว แต่หลายคนยังเฮ็ดนิ้วบายศรีแบบประยุกต์นี่บ่เป็นเนาะจ้า แต่มื้อนี้พัชชาสิพามาเฮ็ดนิ้วบายศรีแบบเล่นลายเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมีความสวยงามและก็ความโดดเด่นเนาะจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันดับแรกเราต้องเตรียมใบตองเนาะพี่น้องเนาะ ใบตองอ่อนและก็ใบตองแก่เนาะจ้า นี่คือตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นิ้วบายศรีเล่นลายเนาะเจ้าค่ะ ก็คือนิ้วบายศรีประยุกต์ทั่วไปนั่นแหละพี่น้องจ๋า แต่ผู้ข้าสิเล่นลายใบตองสีเขียวเข้มเข้าข้างในจ้ะ เวลาเฮาไปเข้าช่อหรือเฮาประกอบมันจะสวยมากพี่น้องจ๋า จักผู้ใดบอก ผู้ข้าเว้าเอง <laughs> งามพี่น้องจ๋า วิธีเฮ็ดบ่ได้ยากจ้ะพี่น้องจ๋า อันดับแรกก็ม้วนนิ้วใบตองเนาะจ้า ใบตองอ่อนเด้อจ้า ม้วนเข้าไปเลย กรณีที่เฮาสิบ่ใส่ดอกพุดปลอม หรือเฮาจะเสียบดอกไม้ใส่ทีหลัง เฮาก็ม้วนเข้าไปเลยจ้ะ ม้วนเข้าไปแนวนี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ห่อด้วยใบตองอ่อนจ้ะ นี่จ้ะ ห่อใบตองอ่อนเข้าไปแนวนี้เด้อจ้า แม็กให้เรียบร้อยเนาะจ้า ตามด้วยใบตองแก่จ้า นี่ใบตองแก่แนวนี้จ้า ปึ๊บ พอใบตองแก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิใส่ใบตองอ่อนลงไปอีกหนึ่งแผ่นจ้า เพื่อความโดดเด่นและความสวยงามเนาะจ้า ให้มันมีลูกเล่นมากขึ้นเนาะ อันนี้เป็นธรรมชาติจ้า บ่ใส่ริบบิ้นเด้อจ้า อันนี้จะเน้นความเป็นธรรมชาติ ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ใส่ริบบิ้นกันหลายแหละพี่น้องจ๋า ริบบิ้นก็จะสวยไปอีกแบบเด้พี่น้อง แต่มันบ่เป็นธรรมชาติคือใบตองเนาะจ้า นี่ก็สิได้กลีบบายศรีเล่นลาย นิ้วบายศรีเล่นลายเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผู้ข้าเสร็จหลายๆ อันแล้วสิเข้าช่อให้เบิ่งว่ามันสิงามจริงบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดนิ้วได้ครบแล้วพี่น้องจ๋า เก้านิ้วเนาะ ผู้ข้าจะเข้าช่อให้พี่น้องเบิ่งว่ามันงามคือผู้ข้าเว้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ นิ้วบายศรีประยุกต์เล่นลายเนาะจ้า นี่เฮาก็ม้วนเป็นนิ้วบายศรีก่อนเลยจ้ะ นิ้วบายศรีแบบโบราณก่อนเลยจ้ะ นิ้วหนึ่ง แล้วก็เอาลวดเสียบเข้าไปจ้ะ เสียบเข้าไปแล้วก็แม็กเนาะ แม็กให้เรียบร้อยจ้า พอแม็กเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเปียเล่นลายลงมานิดนึงพี่น้องจ๋า อันนี้คือยอดแม่บายศรีเด้อจ้า นี่ เปียมาแบบนี้ นี่จ้ะ สลับกันเขียวอ่อนเขียวอ่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ยอดก็ได้เนาะ หรือไผจะเปียยอดเป็นสีเขียวอ่อนหมดเลยก็ได้เนาะ แล้วแต่เนาะจ้ะ แต่อันนี้พอดีใบตองอ่อนมันบ่พอแล้วพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดพอประมาณเนาะจ้ะ เปียมาเรื่อยๆ จ้ะ
ไปเฮ็ดเวียก
ถมขุมทุเรียน
อันนี้ก็คือว่าเราเปียยอดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ บัดนี้เราก็สิเข้าช่อจ้ะ เวลาเข้าช่อเราก็วางนิ้วบายศรีลงไปจ้ะ แล้วก็แม็กให้เรียบร้อย แล้วก็ห่อจ้ะ ห่อมาแนวนี้จ้ะ นี่ แล้วก็แม็กลงไปหลายๆ เนาะ แม็กหน้าแม็กหลังให้เรียบร้อยจ้ะ วิธีเข้าช่อกะ มันจะสวยพี่น้องจ๋า โอเคอยู่การเล่นลายของริบบิ้นที่พี่น้องเคยเห็น แต่มันจะบ่มีเสน่ห์คือใบตองพี่น้องจ๋า ใบตองนี่จะมีเสน่ห์กว่า จะมีเสน่ห์กว่า แล้วก็มีความงามที่เป็นธรรมชาติกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สิเบิ่งมีลูกเล่นหลายขึ้นเนาะจ้ะ ใบตองก็อยากสั้นพี่น้องเอ้ย ใบตองก็ได้ ใบตองก็อยากสั้น บ่มีใบตองแล้วพี่น้อง ลมพัดแล้วมันซอยจนสิเบิดแล้ว สีใบตองก็บ่ได้เสมอกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เสมอกันปานใดจ้ะ เพราะว่าสีใบตองนี่ เฮาบ่ได้ไล่สีหรือเรียงสีเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่ค่อยเสมอกันเนาะ นี่จ้ะ ดึงลงมาเรื่อยๆ โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง ใบตองคืออยากสั้นแท้นี่ จนสิบ่จอดกัน สิบ่ได้ไปหาตัดตองก้านใหม่ให้มันยาวกว่านี้บ่ ใบตองอันนั้นหลายมันก็อยากยาก มันจะเข้าช่อยาก อันนี้คือเฮาต่อเด้อจ้ะ ต่อให้มีฐานจับ เวลาเฮาเข้าก็สิได้ง่ายพี่น้องจ๋า เข้าช่อ ถ้าบ่มีฐานจับ เวลาเข้าช่อมันจะยากนิดนึงเนาะ ใบตองอ่อนนี่ค่อนข้างที่จะเหี่ยวไวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แห้งไว เวลาถืกลมนิดนึงก็เริ่มแห้ง เวลาเฮาเฮ็ดนี่เฮาเอาน้ำฉีดพรมไปนำก็ดีเนาะจ้ะ หรือว่าเฮ็ดในห้องหรือที่มันบ่มีลมเนาะพี่น้อง ถ้าช่วงลมแฮงๆ นี่อยากเหี่ยวแล้วก็อยากแห้งไวเนาะจ้ะ นี่คือข้อเสียของใบตองกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ นี่ เข้าช่อลงมาเรื่อยๆ จ้ะ พี่น้องจ๋า เป็นแนวใดจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นิ้วบายศรีประยุกต์เล่นลายใบตองอ่อนใบตองเข้มพี่น้องจ๋า สวยงามบ่จ๊ะ อันนี้พัชชายังบ่ได้ตกแต่งดอกไม้เด้อ ยังบ่ได้ใส่ดอกไม้เลยพี่น้องจ๋า แต่อยากให้เบิ่งความงามของใบตองก่อนจ้ะ ความงามธรรมชาติของใบตองก่อนพี่น้องจ๋า ว่าเป็นแนวใด สวยงามบ่ ติชมเข้ามาได้เด้อพี่น้องเจ้าขา ว่าเป็นแนวใด ถืกอกถืกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยที่สินำไปใช้เนาะพี่น้องเนาะ หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พัชชาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า